จากนี้มาท่านผู้ชมมาพบกับดาวตลกเสียงแหบแอบดัง สายฝนพรทวี มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะนารีเสวยราช สามสิบเอ็ดเราอยู่กันที่งาน ถวายพระพรหมเทวาลัยนะฮะสายเอเชียนะฮะ สิงห์บุรีนะครับสามสิบเอ็ด
ตำรวจผัวเมีย ออกมา มากราบนายนะ พี่น้อง แค่หมู่แค่จ่า ไม่ถึงผู้กองมากราบพี่น้องรีบเลข